เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับต้อมแกะกล่องในคราวนี้เนี่ยก็ รอมานานเหมือนกันนะ หมายถึงว่ารอถ่ายคลิปนี้เนี่ยนานอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับดาบพิฆาตอสูรเล่มที่ ยี่สิบสาม นะครับ ที่เคยถ่ายให้ดูน่าจะใน part ของปีที่แล้วนะครับ ข้ามปีมาจนถึงขนาดนี้ก็ ในที่สุดนะครับ ฉบับภาษาไทยก็กำลังจะมาแล้วช่วงสิ้นเดือนนี้ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาแกะรีวิวในเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่นกันก่อนนะครับ เพราะว่าคราวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะแตกต่างกันมากอยู่ โดยเฉพาะราคานะครับของไทยเราถูกกว่าเยอะเลย เพราะว่าของพรีเมียมเนี่ยมันคนละอย่างกัน ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูของญี่ปุ่นกันก่อนแล้วกันครับ ราคาญี่ปุ่นนี้อยู่ที่ ห้าพันสองร้อย เยนนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต่ว่าเราไม่สามารถหาซื้อได้ในราคา หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย แน่นอน อย่างในร้านที่นำเข้าอย่างเป็นทางการนะครับ อย่างคิโนคุนิยะนี่ก็ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย บาท แต่ว่าที่อื่นเนี่ยเขาก็จะเพิ่มราคาด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ มันก็เลยถูกเอาไปขายโกงราคากันชิบหายไวายวอดเนื่องด้วยความที่มันเป็นดาบพิฆาตอสูรนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดให้ฟังหลายครั้งแล้วว่าสำหรับผมเนี่ย ความ overrate ของดาบพิฆาตอสูรสำหรับผมคือไม่เลยแม้แต่นิดเดียวในเรื่องของการ์ตูนนะครับแต่สิ่งที่ overrate โคตรๆเลยคือพวกของสะสมที่เกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยครับ ราคาแม่งมักจะถูกเอาไปโก่งราคากันแบบชิบหายวายวอดกัน <laughs> ไม่ว่าจะเป็นหนังสือของสะสม figure หรืออะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรเนี่ยฮะ อย่างไอชุดเล่มที่ ยี่สิบสาม นี่ตอนนั้นที่มันมีออกวางขายแล้วบ้านเราก็โดนเหมาไปโกงราคากันเยอะนะครับ เอาไปขายกัน สี่ห้าพัน หกพัน บ้าบอที่สุด แต่เรื่องนั้นช่างมันเดี๋ยวเรามาแกะของพรีเมียมของเล่มที่ ยี่สิบสาม กันนะครับ มาดูว่าทำไมเล่มนี้มาถึงแพงที่สุดเลย เพราะว่ามันเป็นตัวตุ๊กตุ่นนะครับ เป็นตุ๊กตุ่นของ Qposket นะครับ เป็น ของ Bandai Spirits ที่เป็นหนึ่งในซีรีส์ของบันเพรสโตนะครับ ที่ลักษณะตัวการ์ตูนเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าตาสดใสบ้องแบ๊วแบบนี้อยู่ในซีรีส์การ์ตูนเรื่องต่างๆ อย่างใน One Piece เราก็มีนะ หรือว่าการ์ตูนต่างๆ นู่นนี่นั่นเนี่ยมีเต็มไปหมดเลยครับ ที่เป็นแบบถูกนำเสนอออกมาในสไตล์ของ Qposket ให้เราไปซื้อไปสะสมกัน โดยจุดเด่นมันก็คือหน้าตาของ figure ที่มีเอกลักษณ์นะครับ เต็มไปด้วย detail กระจิตริดติดใจใสซื่อซื้อง่ายสบายตาน่ารักขยักขย่อนผ่อนคลายหลายสไตล์สบายกระเป๋าว้าวอู้
แต่กูไม่ชอบ
เพียงแต่ว่าซีรีส์นี้เนี่ยมันก็มีข้อดีกว่าบางซีรีส์ที่ราคามันแพงหูฉี่มาก พวกตัว Qposket เนี่ยนะครับ พวกตัวเล็กๆนี่ก็จะราคาประมาณ สี่ร้อย ไปยัน หกร้อย ไปยัน เจ็ดร้อย ประมาณนี้ ส่วนตัวใหญ่ก็จะ แปดร้อย ไปยันพันต้นๆ เขาจะเน้นให้มันราคาย่อมเยาสไตล์บันเพรสโตนะครับ ว่าแล้วมาแกะกันก่อนเลยดีกว่า พล่ามอะไรยืดยาวขนาดนั้น อ๋อ ข้างในกล่องมีกล่อง ซึ่งดูจากตรงนี้มันก็น่ารักดีนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกคือผมไม่ได้รู้สึกชอบเลย รู้สึกว่ามันดูแอ๊บแบ๊วอะไรเกินเรื่องมาหน่อย แล้วก็รู้สึกไม่ได้อยากได้เลย เพียงแต่ว่าโหเรา ตามสะสมไอ้ชุด limited ของมันมาจนถึงขนาดนั้นแล้วอ่ะ มันจะมาขาดเฉพาะเล่มสุดท้ายมันก็กระไรอยู่นะครับ เราก็ต้องจำใจซื้อ คือราคามันแพงไง แต่เราก็เข้าใจว่ามันแพงเพราะอะไร เพราะมันเป็น figure เนาะ ดูซิมาดูรอบๆกล่องกัน เออ ด้านหน้ากล่องนี่นะครับ เป็นตัวละครหลักสี่ตัว ตรงนี้เป็นแถบตรงนี้ ด้านหลังก็บอกว่ามีใครบ้างนะครับ อากาซึมะเซนอิสึ คามาโดะทันจิโร่ คามาโดะเนซึโกะ แล้วก็ฮาชิบิระอิโนสุเกะ โอ้ ตรงนี้เป็น original ลายเส้นของอาจารย์โคโยฮารุโกโตกิ นี่ โอเค สวยดีครับ อันนี้เขาไม่ได้ติดสติกเกอร์ไว้นะครับ ด้านในนะครับ ถูกจัดวางมาอย่างอิเละเขะขระนะครับ มันปนกันมั่วไปหมดเหมือนมีคนเขย่า ไม่ได้มีการวางล็อกอะไรให้มันแบบดู safety อะไรมากมาย ก็เข้าใจเป็นสไตล์ของ Qposket นะครับ อันนี้เซนอิสึโอ้โห ตัวกระปิดเดียวจริงๆฮะ อันนี้เดี๋ยวต้องลองแกะมาประกอบกันก่อน ส่วนอันนี้อิโนสึเกะนะครับ ก็มีทันจิโร่ ทันจิโร่นี่ซองใหญ่กว่าชาวบ้าน เพราะว่าเราต้องประกอบกล่องด้วย เป็นเนซึโกะ แล้วก็มีเนซึโกะจิ๋วด้วย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้โอเค อันนี้ดีซื้อใจเราได้ เป็นเนซึโกะจิ๋วแบบจิ๋วจริงๆนะ วันเท่านี้นะฮะ โอเคโอเคโอเค แล้วก็ตรงนี้ อันนี้เป็นฐานของแต่ละตัวนะฮะ แล้วก็ดาบนี่นะครับ รายละเอียดกระจิตริดมากครับ มีรอยขรุขระแบบรอยตัดที่ไม่เนียนด้วยนะ ส่วนอีกเล่มก็พอๆกัน แต่ว่าแหมจะเอาอะไรมาก ส่วนนี้ก็เป็นดาบนะครับ รูปทรงสไตล์น่ารัก ตรงนี้ก็จะทู่ๆ เพราะว่าแหม เฮ้ย ทำมาเป็นแหลม เดี๋ยวถ้าเกิดไปเด็กเอาไปเล่นแล้วชนปากเด็กตายนี่ทำไง ใช้เวลากดกล้องโฟกัสอยู่เกือบห้านาที <laughs> นี่นะครับ โอเค detail รายละเอียดกระจิตริดดีครับ ด้วยความที่มันเล็กมากอะนะฮะ โอเค ตอนนี้ตรงฐาน ด้านตัวมังงะเนี่ยนะครับ คุณภาพของตัวรูปเล่มอะไรพวกนี้มันก็ตามสไตล์มังงะญี่ปุ่นอยู่แล้ว อันนี้เราข้ามไปเลย แล้วมาดูที่ของพรีเมียมกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะแกะประกอบทีละตัวกันแล้วกัน เนซึโกะนะครับ ตรงนี้เอ้ยทำออกมา detail ดีมากเลยนะ คือสวยแล้วก็สีดูสดใส แล้วก็ลายเส้นคือคมชัดมาก คือลง detail ได้คมชัดแล้วก็สวยกว่าซีรีส์บางซีรีส์ของ figure บันไดอีกนะเนี่ย ทั้งที่มันตัวเล็กแค่นี้นะ หัวก็ปิดเดียว อืด โอ้โห ดูบอบบางมากเลยนะครับ ต้องเสียบอย่างระวัง ปื๊บ ระวังหักเด้อ อืบ โอเค ได้แล้ว เนซึโกะ โอ้โห พอดูงี้คือสวยมากเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องลองให้กล้องโฟกัสนะ นี่นะครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ของตัวละครของชุดของอะไรเนี่ยเขาลง detail มาค่อนข้างจะเนียบเลยนะครับ เออ นี่ทำดีทำดีมาก เดี๋ยวใส่ฐานไว้ก่อน ฐานก็เล็กๆ ติดยากเลยครับ ระวังคอจะหักเอาดังนั้นเดี๋ยวตัวหน้าเนี่ยเราจะเอาตัวเนี่ยมาติดกับฐานก่อน แล้วค่อยเอาหัวเข้าไปเสียบ <laughs> โอเคได้แล้ว วางน้องไว้ก่อน ต่อไปก็สามีน้องนะครับ ใส่ยากมาก ส่วนนี่หัวที่มีมาให้นะครับ ของน้องเซนิสึเนี่ยก็จะเป็นหน้ายิ้มกับหน้าไม่ยิ้มนะครับ ผมก็นึกว่ามันจะมีหัวที่เปลี่ยนนี่คือเป็นหน้าตอนหลับอะไรเงี้ย เออโห เวรกรรม เอายิ้มหรือไม่ยิ้มดี เอายิ้มก็ได้ครับ เออ มีความสุขหน่อย ส่วนหัวไม่ยิ้มนี่ก็โยนทิ้งไป แล้วก็เสียบ แล้วก็ได้แล้วครับ อากามซึมะเซนอิสึนะครับ การลง detail ลงสีแล้วก็มีการไล่สีตามชุดอะไรนี่คือดีมาก คือดีงามกว่าที่คิดที่ประเมินไว้มาก นี่ดาบ ดาบมันจะถือได้ป่าวะนะ ได้ โอเค มีจับชายเสื้อตัวเองเนี่ยเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง <laughs> วางไว้อะ อึ๊บ ต่อไปครับ ส่วนนี้มีหัวมาให้สองหัวเหมือนกันนะครับ ฮาชิบิระอิโนสุเกะก็เป็นร่างถอดหัวหมูกับใส่หัวหมู ซึ่งผมขอติหัวหมูตรงนี้หน่อยว่าหัวหมูนี่มันควรจะทำมาให้มันน่ารักกว่านี้นะครับ เพราะว่าขนาดในเวอร์ชั่นต้นฉบับนะครับที่มีความดิบเถื่อนเนี่ยหัวหมูมันยังน่ารักน่ารักยิ่งกว่านี้อีก น่ารักน้อยกว่าเวอร์ชั่น original ได้ไงวะ ตอนนี้ได้ใส่ความแอ๊บแบ๊วมาขนาดนี้นะฮะ ดังนั้นผมจะเอาเป็นหัวคนก็แล้วกันนะฮะ โอ้ใส่ยากเลยเนี่ย ระวังอย่าให้โดน ด้ามดาบน้องข้างหลังด้วย โอเค นี่นะครับ ตาใส่วิ้งทุกอันแล้วก็ลงรายละเอียด detail การไล่สีเส้นผมนะฮะ ไฮไลท์สีผม หรือว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆของตัวชุดเนี่ยทำได้ดีมาก อันนี้ ส่วนนี้คือดาบน้อง น้องก็จะถือดาบอย่างนี้ อ่าแล้วมึงทำรูมาอย่างนี้กูจะเสียบยังไงวะเนี่ย เสียบเข้าไปอย่างนี้ <laughs> โอ้โห อย่างนี้ก็ทะลุโดนมือน้องอะเนี่ยครับ นี่ไง เป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องใส่ดาบอย่างนี้นะครับ มันก็จะทะลุโดนมือน้อง นี่โอเคได้แล้ว ดาบคู่ ของอิโนสุเกะคุง นี่ และสุดท้ายนะครับ คามาโด ทันจิโร่ มี option เยอะกว่าชาวบ้าน สำหรับทันจิโร่คุงก็จะมีหัวมาให้สองหัวนะครับ เป็นเวอร์ชั่นปราณตะวันกับเวอร์ชั่นปานตะวันนะครับ ซึ่ง โอ้ย เห็นแล้ว <laughs> เพื่ออะ ละเอียดดี อืม เพราะว่า detail หัวนี่ลงสีต่างกันนะครับ อันนี้จะมีการลงสีเข้มเงาไล่ไปเนี่ยไม่เหมือนกัน งั้นผมเอาเป็นเวอร์ชั่นปราณตะวันก็แล้วกัน โอ้ อันนี้เสียบได้ง่ายมากนะครับ เหมือนทำมาพอดีล็อกเป๊ะๆเลย โอเค ก็อันนี้ดูหัวแข็งแรงครับ หัวแข็งแรงแล้วก็เสียบกับข้อต่อได้แข็งแรงดี โอเค นี่ เสร็จแล้ว อืม พอดูงี้ก็สวยมากเลยนะ ส่วนนี้กระเป๋า กระเป๋า เฮ้ย ชิบหายแล้ว ต้องใส่กระเป๋าก่อนใส่หัว อืม ทำมาไม่พอดีซะด้วย อึ๊บ โอเค อันนี้ถือว่าโอเคมากนะครับ สำหรับ กระเป๋าทันจิโร่นะครับ คลอกแคลกคลอกแคลกมากนะครับ ไม่ได้เข้าหรอก เหมือนเป็นห้อยไว้เฉยๆ แล้วก็ตรงนี้ เราก็จะเอาเนซึโกะน้อยเนี่ยนะมาใส่ในนี้นะครับ น้อง นี่ครับมาใส่ เออ อันนี้เอาไปสิบคะแนนเต็ม อันนี้ชอบมาก เอาน้องมาใส่แล้วก็ปิดตรงนี้ โอเค นี่นะครับ ก็เป็นแบบเปิดมาก็มีน้องแบบคลอกแคลกคลอกแคลกเลยครับ คือให้เห็นว่า เออยากนะในการที่จะเออสะพายน้องไปไหนมาไหนแบบในช่วงยุคสงครามโลกเนี่ย โอเคก็จะเป็นนี้นะครับ น้องสี่ตัวอะรู้สึกว่าตรงนี้ต้องวางเรียงอย่างนี้สินะ ต้องวางเรียงตามกล่องด้วยอย่างนี้นะฮะ แล้วก็นี่ ตรงนี้นะครับ ทันจิโร่กับเนซึโกะตัวนี้เป็นมือที่แบบว่า จูงมือกันจับมือกันได้ด้วยนะเอาหัวมาวางอย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นหนังสยองขวัญนะครับ เป็นหนัง slasher ได้ด้วยนะ คือตัดหัว <laughs> มาวางตรงนี้เออเป็นแบบสไตล์โหดเหมือนดาบพิฆาตอสูรเลยเอ้ยโอเคอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวตุ๊กตุ่น Qposket ซึ่งอันนี้ขอสารภาพตามตรงว่าเออผมยอมรับว่า มันก็สวยจริงๆ สวยน่ารักจริงๆแหละอืม จากเดิมที่มีความรู้สึกเฉยๆนะครับ ค่อนไปทางไม่ชอบไปแบบอีอะไรพวก Qposket อะไรพวกนี้เออ แต่พอเห็นแล้วรู้สึกว่าการลงสีสันที่เขาสดใสและรายละเอียด detail ที่มันคมชัดเนี้ยแม่งสวยจริงๆ ใช้ได้อยู่ ส่วนของไทยเนี่ยฉบับที่ ยี่สิบสามเนี่ยก็จะของพรีเมียมเนี่ยก็จะไม่ใช่พวกตุ๊กตุ่น Qposket อะไรแบบนี้นะครับ ด้วยความอ่า ข้อตกลงทางด้านลิขสิทธิ์หรืออะไรก็ตามแต่น่าจะด้วยทางที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ให้ลิขสิทธิ์ในด้านการทำไอ้ตัวนี้ออกมา ก็น่าจะส่วนหนึ่งเนาะส่วนในส่วนหนึ่งผมคิดว่าแบบเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ดี ให้มันเป็นอะไรที่แบบ original ของเวอร์ชั่นไทยก็ไม่เลวนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดช่วงสิ้นเดือนนี้ออกแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาแกะกล่องรีวิวกัน สำหรับวันนี้ก็ดาบพิฆาตอสูรเล่มที่ ยี่สิบสาม นะครับ ฉบับ Limited Edition ที่มี Qposket สี่ ตัวนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า มันก็ดีนะ มันสวยดี มันเป็นการยัดเอาอ่า product ของเขามา tie-in ในนี้แบบเนียนๆไปอีกว่าเอ้ยเนี่ยของเนี่ยสวยนะซีรีส์นี้ผมจะตามไปเก็บเรื่องอื่น แต่ว่าไหนๆก็เป็นเล่มสุดท้ายแล้วเนี่ยของแถมมันควรจะเป็นอะไรที่มันเป็น original ของการ์ตูนเรื่องนี้ที่ผ่านลายเส้นของอาจารย์โคโยฮารุมาจะเป็นอ่าจะเป็นหนังสือ booklet พิเศษหรืออะไรพวกนี้แถมมาในเล่มอะไรอย่างนั้น มีภาพพร้อมลายเซ็นอะไรงี้ก็ว่าไปผมว่ามันน่าจะดีกว่าที่จะเป็นแถม figure อะไรแบบนี้ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะ เพราะว่า figure เขาทำออกมาดีด้วยครับก็ประมาณนี้ โอเค ก็ต้องขอจบการรีวิวดาบพิฆาตอสูรเล่มที่ ยี่สิบสาม นะครับ ฉบับ Limited Edition ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนสถานีต่อไปของต้อมแกะกล่องนี่ถ้าเกิดจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรอีกนี่ก็คงจะเป็นนี่นะครับ ก็จะเป็นต้นฉบับญี่ปุ่นของดาบพิฆาตอสูรตอนสุดท้ายนะครับ ที่เราเคยพูดถึงในหลาย ๆ คลิปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ก็ยังไม่ได้แกะมารีวิวสักที เพราะว่าเดี๋ยวเราจะรอให้เล่ม ยี่สิบสาม ของไทยเนี่ยออกก่อนนะครับ เราจะได้เปิดรีวิวอันนี้ได้อย่างสบายใจนะครับ เพราะว่ามันก็จะต้องเห็นเนื้อหาข้างในเนาะเป็นเนื้อหาในตอนสุดท้ายอะไรอย่างนี้ ซึ่ง เก็บมานานมากครับ นานจนเจอวันที่แมวมันเข้ามาถล่มห้องแล้วนะ <laughs> มันก็เข้ามาตะกุยตะกุยซะ ซองนี่เป็นรอยอะไรพวกนี้ไปนี่หวังว่าข้างในนี่ยังปกติดีนะ ขอให้มันเป็นซองซ้อนซองกันเถอะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสุดท้ายนี้ก็ฝันดีนะครับสวัสดีครับ